สวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์โอจาก Better Fitness นะครับ วันนี้ผมก็มี สาม ท่าบริหารสะโพกนะครับ ที่สำหรับคนสะโพกไม่แข็งแรงหรืออ่อนแรงนะครับ โอเคครับ ไปดูกันครับว่ามีท่าอะไรกันบ้าง ท่าที่หนึ่งนะครับ ก็คือให้เรายืนชิดกำแพง เพื่อที่จะให้เรามั่นคงนะครับ ค่อยๆยกขาขึ้น แบบนี้ลงช้าๆนะครับ ยกขึ้นลงช้า แบบนี้นะครับ ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งนะครับ แบบนี้แล้วก็สลับข้างนะครับ โอเคครับ ท่าที่สองนะครับ ให้เราหันหน้าเข้ากำแพง เอามือจับกำแพงแบบนี้นะครับ แล้วค่อยๆยกขาขึ้นไปด้านหลังนะครับ แบบนี้ ลงช้าๆ ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งนะครับ โอเคนะครับ ท่าที่สามนะครับ ให้เรานั่งนะครับ ชันศอกนะครับ ตั้งขา งอขานะครับ แบบนี้ ให้เรายกขาขึ้นเปิดขาออกด้านข้างนะครับ แบบนี้ ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งนะครับ แบบนี้ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไม่ใช่แค่ความฟิต แต่ชีวิตต้อง Better สวัสดีครับ